ชมสวนทุเรียนนะคะ บรรยากาศยามเย็น ช่วงบ่ายๆ ดอกกำลังบาน ทุเรียนดอกกำลังบานเลย ดอกดกมากปีนี้ หลังจากที่ฝนตก2 วันติดกัน วันนี้เข้ามาชมสวนทุเรียน มาดูดอกทุเรียนกัน เห็นดอกแล้วก็ชื่นใจยิ้มได้แล้วชาวสวนทุเรียน บานเต็มต้นเลยค่ะ จะมืดๆหน่อยนะคะ มืดฝน ฝนตกอยู่ค่ะ ก็จะมีดอกกาแฟ กาแฟก็จะบานแล้ว พรุ่งนี้เช้าก็บานแล้วค่ะเนี่ย สูงมากต้นทุเรียน